วันนี้เราพาช่างมาทำ ที่นั่งชิวๆนะครับ ที่นั่งชิวๆนี่ครับ วันนี้กล้วยยังไม่ออกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ หลังจากเสร็จแล้วกล้วยน่าจะ ออกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับรอบรอบ อืม พื้นที่ outdoor เรานะครับนี่
นี่ข้างในดูข้างใน
นี่ครับ
ดูข้างในคุยจะหาว่าคุย
วันนี้ก่อนะครับ วันนี้ก่อแล้ว นะครับ
ขาดทุนมาเหมาตั้งสี่ห้าพัน
นี่ครับ โอ้ยกล้วยพันเตี้ยเรานะครับ ออกแล้วนะครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ วันนี้ลงมือฉาบแล้วนะครับ ช่าง โอ้เป็นไงนี่ ขอขอ step แบบเร็วๆหน่อย โอ้โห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  นี่ครับ ฉาบแล้วครับนี่ เตาผิงเตาผิง โอ้ดูครับ โอ้โห กล้วยเราพันเตี้ยเรามีผึ้งตอมด้วยครับเนี่ย โอ้โห ดูลีลาก่อนดูลีลาช่าง นี่ครับโอ้โห โอ้โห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  นี่ครับ นี่ครับ ลงรอบแล้วนะครับ นี่ครับอ๋อ เอาแบบเอาแบบ slow slow ดิ slow motion เอาขอแบบเร็วๆหน่อย <laughs> โอ้ช่างผมนี่ลูกเล่นเยอะจังเลย โอ้นี่ครับ
เออ พอท่าดี บามันน้อยไปบอกว่าวะ ยกดิคุณคุณจะลากมาลาก